เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลยากที่จะเดินกลับลา จำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปรับใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวยืนอยู่คนเดียวไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว นะนะ แต่แล้วฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลยากที่จะเดินกลับลาจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปรับใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป จะให้แล้วนะคะเอาเพลงนี้ไปก่อนละกันนะน้องอ้ำแต่ยังไงเธอเก่งเดี๋ยวรอคลิปหน้าละกันนะคะบ๊ายบาย Love you.